ไหนดูผลงานสิลูก เอาฉันดูผลงานสิได้ไหมหัวใจไหม โอ้ยได้เป็นหลอดไฟแน่เลย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีค่ะกับลูก
สวัสดีค่ะ
โอเควันนี้เราอยู่ที่ไหนคะลูก
โคคูนฟาร์ม
โคคูนฟาร์มนะตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมเด็กๆนะครับให้เราได้ทำเนาะแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยข้างในโอเคไหมคะ โอเค ไปเลยวันนี้ป๊าป๊ามากับออสซิน ออสซี่นี่ <laughs> ไปคุณแม่ไปไม่อยู่นะครับวันนี้ โอเคไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูว่าจะมีกิจกรรมอะไรข้างในบ้างเนาะ โอเคไหมคะ โอเคครับเดินนำไปเลยนี่ อันนี้เป็นลานทางเข้านะตรงนี้เขามีคาเฟ่ด้วยมั้ง
เอ็น
แอนเดินเองเดินเองเดินเองพี่ชี่เดินเองเดินกับเจ๊เจ๊ไปเลย เฮ้ยปุ๊บนี่นะครับเขาก็จะมีฟาร์ม มี art craft ใช่ไหมอิตาลี cultural นะครับ ข้างในเดี๋ยวเข้าไปดู ไปตอนนี้เรากำลังเดินไปข้างในเนาะ
ตื่นเต้นจังเลย
ไปตรงไหนเอ่ย มาตรงนี้ลูก พี่ชี่ไปตรงนี้มาเลยลูกมาตามมาตามมาตามมา
รอด้วย
ฮะ
รอด้วย
รอด้วยมา ลองดูที่ว่าเราจะได้ทำอะไรได้บ้างวันนี้ สวัสดีครับ มีกิจกรรมอะไรให้น้องทำได้บ้างครับตอนนี้
กิจกรรมก็จะมีย้อมผ้านะคะ แล้วก็ Happy Farm ค่ะ แล้วก็จะมี paint กระถางนะคะ เก็บไข่พวกนี้ค่ะ
โอเค ยอมผ้าไหมลูก
ก็จะดูหนอน
ยอมผ้า
เดี๋ยวซื้อบัตรก่อนไหมคะ
ได้ครับผม
เป็นเราโลโก้
เอาสิเราเอาลายนี้ไหมนี่หัวใจ ตรงกลางดีไหมคะ ตรงกลางประมาณนี้ได้ไหมเอาไหมเอาลายหัวใจแล้วกันครับ หัวใจแล้วหัวใจ ปากกาลูก พี่นั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งเล่นรอนั่งเล่นรอเจเจนะครับ
โอเค
โอเคเจเจจะทำเสื้อ
ก็ ขึ้น
ซี่ก็เล่นรอ <laughs> เจฟซี่นั่นเล่นไปนะคะ
แม่
โอเค ตอนนี้เจเจกำลังจะทำเสื้อลายหัวใจ
เยอะโก
อ๋อจะมีเป็นทรงใช่ไหมครับ
นั่นค่ะ
นี่เป็นทรงแบบนี้ ทาบก่อน โอเค ปึ๊บ เดี๋ยวเจ๊ดูพี่ เป็นทรงแล้วก็วาดหัวใจ ปั๊บ เวลาเราทำแต่ละลายก็ต้องวาดเหมือนกันหมดเลย
แต่ละลาย
ไม่
ใช่ไหม
บอกว่าค่ะมีลายเดียว
ค่ะ มีลายนี้ลายเดียว
อ๋อลายเดียวที่วาดอันอื่นก็มัดใช่ไหมเอาหนังยางมัดใช่ไหมครับอ๋อโอเค
มัดธรรมดาเลยค่ะ
อันนี้ก็มัดเหมือนกันค่ะ
อือฮึครับ
อันนี้ละเอียดอ่อนค่ะต้องจีบ
อ๋อ โอเค วันนั้นผมมาวันพุธ
อ๋อวันพุธฟาร์มปิด
<laughs> วันนั้นผมมาวันพุธ
เดี๋ยวนี้นะคะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเวลาฟาร์มแล้วค่ะ
ครับ
ตั้งแต่เดือนหน้าไปจะเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ๋อเปิดแค่ศุกร์เสาร์อาทิตย์
แม่นค่ะ
นี่ผมก็อยู่แถวนี้แหละครับเห็นป้ายตลอดเลยแต่ไม่เคยแวะเข้ามาสักที
มีลูกแพ้เกิดใหม่ก็มี
โอเคครับแล้วมีเห็นมีไอ้ที่คาเฟ่ก็มีครับตรงนี้
คาเฟ่อยู่ตรงนี้ค่ะเพนกระถางจะอยู่ฝั่งลายนี้ค่ะข้างคาเฟ่
อ๋อ ปึ๊บ โอเค อันนี้คาเฟ่แล้วตรงนี้เป็น Happy Farm
ค่ะ
โอเคข้างหลัง
ค่ะต้องจีบ
ปึ๊บ ลองดู ปึ๊บ
อ่า <coughs> แบบนี้นะ
ออสติน
แล้วน้องพี่จะให้น้องจีบแบบนี้นะตามลายเส้นที่พี่วาดให้นะ จีบให้ เส้นที่พี่วาดตรงกันให้หมด ถ้าจีบไม่ตรงก็จะออกมาเป็นหลอดไฟหรือสตรอเบอรี่ได้โอเคไหมคะ
<laughs> โอเคไหมออสติน
<laughs> เอาเลยค่ะ
เดี๋ยวป๊าป๊าช่วย
ลองทำดู
ลองไหมป๊าป๊าช่วยเอาป๊าช่วย ดูละลุกขึ้นมานะตัวนี้ลุกขึ้นมานั่งตัวนี้นั่งคุกเข่าเลยนั่งคุกเข่าเลย นั่งคุกเข่าเลยปึ๊บ ก็จีบอย่างนี้ใช่ไหมครับ
จีบค่ะ
ปุ๊บ
ค่อยๆจีบไปเลย
เจ๊มาทำเจ๊ทำเองปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวป้าสอนก่อนวิธีจีบก็คือว่าลูกก็ต้องเอาอันนี้ล่นเข้ามาแบบนี้ โอเคไหม แล้วก็ล่นเข้ามาเรื่อยๆตามเส้นโอเค
อันนี้ไข่แตก
ถูกต้อง ถูกต้อง
ทำไมตุ้มเนี่ยลูก
ถูกต้องตามเส้นเรื่อยๆลูกค่อยๆทีละนิดๆดิลูกทีละนิดๆอันนี้ทำเองนะ โอเค ต่อ ลุย ลองดู
อื
เป็นฝีมือตัวเอง
ม
เอาเลย นี่
เสร็จแล้วใช่ไหม
จีบแล้วค่ะจีบแล้ว
เดี๋ยวพี่มัดให้นะ
เดี๋ยวให้คุณพี่เขามัดให้ให้พี่มัดให้ คาดว่าน่าจะ
เป็นหลอดไฟ
<laughs> ฮะ สมมุติแล้วกันสมมุติว่าได้ โอเคไม่เป็นไรเนาะเราทำเองใช่ไหมคะ อะไรก็ได้ค่ะจะได้ไม่เหมือนใครดีไหมคะ โอเค ลายเดียวเสร็จแล้วก็มัดนะออสตินเห็นไหมคะลูก นี่เห็นไหมมัด มัด มัด มัดนี่ให้พี่เขามัดให้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอเค มัดแล้วเดี๋ยวเราก็ไปย้อมเขาถึงเรียกผ้ามัดย้อมอะไรคะ นี่
แจ็คไปวุ้นละกะ
ยัง
รอกะวันนี้อยู่บ้านรอกะ
นี่
ใช่
วันนี้ก็ได้เข้าเวียงเดี๋ยวนะ
หลังจากนั้นคือเราก็มัดทำลายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไปค่ะที่เหลือก็ทำอะไรเลย
มัด
มันจะมัดยังไงก็ได้หรือจะมัด
โอเค
น้องมัดแล้วแต่น้องเลย
เป็นกระจุกกระจิกไปเลยก็ได้ค่ะ
ออสตินทีนี้หนูต้องเอาหนังยางเข้าไปมัดโอเคไหมจะมัดยังไงก็ได้
พยายาม หรือจะ จับแบบนี้มามัดแบบนี้ก็ได้ค่ะแต่พยายามมัดให้แน่นนะคะให้หนังยางตรงกันหมดแบบนี้
โอเคไหมมันจะเป็นรอยแบบเส้นๆอย่างเงี้ย
ใช่
เป็น
ใช่
ค่ะ
วงๆอ่ะ
ตรงที่หนังยางรัดจะเป็นสีขาว
ลุย
มัดได้เลย
เอาเลย
ลุย
แล้วแต่
ค่ะ
เลยลูก
น้องเลยค่ะ
ทำมาเป็นแบบวงกลมแบบนี้ก็ได้ค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นพี่
ถ้าวงกลมแบบนี้ก็จับขึ้นมาแบบนี้แล้วก็รัดเลย
ลองดูค่ะ ได้ไหม เขินอะไรอ่ะ ป้าช่วย จับขึ้นมาแบบนี้แล้วลูกมัด หนังยางปึ๊บ มัดได้ปะดึง แล้วก็ม้วนบิดทีนึง แล้วก็ใส่
อันนี้เลย
อันนี้นะ
ใส่โอเคไหม
สนุกไหมคะ อันนี้ตัวอะไรเอ่ย ตัวนี้ล่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ยน่ารักมาก
ตัวนี้ล่ะคะ
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้
อันนั้นล่ะอันนี้ชื่ออะไร
เจ๊พี่
อืม
อ่ะ อันนี้หนึ่งอันโอเคไหม อ่ะอันไหนอีก อ๋อ อันไหนก็ได้อ่ะตรงนี้อีกใช่ไหมอ่ะตรงนี้อ่ะลูกมัดเองอ่ะน้องมัดเอง มัดใหญ่ๆกัน อันเล็กๆน่าจะเอายาก
ทำเอง
อ่ะจินทำเองอ่ะ
นี่ทำเอง
ปึ๊บอ่ะดึงอย่างนี้นะอ่ะ ป้าจับให้
อันนี้
หมุน
ที่
ของ
ชี
มือ
ฮะ
ข้าวข้าวจะลูกข้าว หมู ข้าว
นี่
อะไร
โอ้
goat อ่ะปึ๊บอ่ะ
อันนี้
ตรงไหนคะ
พี่
พีกอ่ะเก่งมาก
Push.
horse อ่ะอันนี้อะไรลูกอันนี้อะไร
พี่ได้กิน
อันนี้อะไรอ่ะ
Red.
อะไรนะคะ bird
ฮะ
bird ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเจ๊ทำต่อ มัดได้ปะลูกมัดได้ปะ เดี๋ยวป้าช่วย ตรงมุมนี้แล้วกันอ่ะตรงมุมนี้
เป็นทำเอง
นี่ไงเอาทีมทำเองอ่ะดึงอ่ะ
ตัว
เนี่ยวันนี้มีลูกแพะด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่นี่
อ่ะปึ๊บ
ทำเอง
ป้าจับให้ปึ๊บ ดึงมาน้องต้องแน่นอีกหน่อยอ่ะดึงมา แล้วก็หมุน อ่ะหมุนแล้วก็เคาะ แล้วก็เคาะ
โอเคค่ะ
อ่ะ อีกสักอันไหม อีกสักอันไหมตรงนี้ไหมตรงไหน ตรงนี้อ่ะตรงนี้น่าจะโล่งๆกัน ตรงนี้ตรง
แล้วคนนี้ไม่ยอมเหรอคะ
วันนี้อยากดูสัตว์อย่างเดียว
น่าจะยอมไม่ไหว อ่ะ
น่าจะชอบ สัตว์นะ
โอ้มีกรง มีส่งสติกเกอร์
อ่ะตึ๊บ อ่ะอีกทีหนึง พอยัง
มาค่ะ
อีกเหรอ เอาอีกเหรอ
ไปย้อมผ้าเลยไหม
พอยัง อ่ะไปย้อมเลยดีกว่าไปพอละ แต่ลายจะได้มีพื้นที่เยอะๆ ไป
ระวังนะ
ตกนะคะ
ปึ๊บไปเลย อะไรคะนี่เจเจ้เขาไปย้อม พี่ซี่อยู่นี่รอนะคะ
มาเดี๋ยวเรา
เอาสีอะไรคะหัวใจเป็นสีชมพู
มาล้างผ้าด้านนี้ค่ะล้างผ้ามาจุ่มด้านนี้เลย
อันนี้ล้างน้ำเปล่าธรรมดาใช่ไหมครับ
เป็นน้ำสารส้มค่ะ
อ๋อน้ำสารส้ม
ค่ะสีก็จะมีให้เลือกนะคะ นะผ้าของน้องได้แล้วค่ะ
โอเคค่ะลูกพี่ซี่ลงได้ไหม
อยากได้เป็นสีอะไรดีคะ
สีอะไรดีคะ
นี่นะคะจะมีสี
เอาสีแดง
สีแดงอ่ะเดี๋ยวเจ๊ไปเลือกดู
เหลือง สีเหลืองจะมาจาก ไม้ขนุนนะคะ สีแดงไม้ฝางค่ะแล้วก็สีที่3เป็นสีม่วงมาจากไม้ฝางบวกสนิมเหล็กค่ะ
เอาสีอะไรคะ
เอาเป็นสีไหนดีคะ
สีร้อนค่ะลูกระวัง
ค่ะเอาสีเดียวเลยเหรอคะ
เอาสีเดียวเหรอคะลูก
<laughs>
<laughs> สีเดียวคืออันนี้สีแดงใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ซี่หม้อร้อนนะลูกหม้อร้อนนะคะ ซี่หม้อร้อนนะ
อ๋อ
มานี่มานี่มานี่หม้อร้อน
เดี๋ยวน้องคีบแล้วก็ ไปจุ่มเลย
อ่ะเจเจมาเลย ปึ๊บนี่นี่นี่น้องดู
พี่คนให้ก่อน
ปึ๊บ
คนให้ก่อนนะ
ไม้ฝางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่เขาเอาทำอุทัยทิพย์อะค่ะ จุ่มเลย
อ๋อ อ่ะไปเลย
พี่ช่วยดิพี่ช่วย
ตึ๊บ
โอเคปล่อยเลยค่ะปล่อยเลย
ปล่อยลงไปเลยลูกปึ๊บ
ค่ะ
แช่นานไหมครับ หรือว่าแค่
ประมาณ1-2 นาทีค่ะ
เจ๊
เจ
ระวังนิ้วนะระวังนิ้วโดนหม้อ
๊ ตอนนิ้วโดนหม้อนะลูกหม้อร้อนนะอ่ะเจ๊เจ๊ทำเสื้อนี่ไงเจ๊ทำเสื้อนี่ไง เจ๊ทำเสื้อ
ไม่ที่ไม่อ้นหนูก็อ้น
เจ๊ระวังร้อนนะลูก คนไว้คนไว้ ปล่อยไว้ลูกปล่อยไว้ ปึ๊บแต่ถ้าเป็นผ้าที่ไม่โดนน้ำสารส้มก็ไม่นี่ใช่ไหมครับก็ไม่ติดใช่ไหม
สีมันจะไม่ค่อยเข้มเท่าไหร่ค่ะมัน
อ๋อติดเหมือนกันแต่ไม่ค่อยเข้มโอเค
ใช่ ค่ะ
เหมือนเราย้อมผ้าปกติทั่วไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ให้ดูสีนะคะว่าหนูชอบหรือยัง
เมื่อก่อนตอนสมัยเด็กๆย้อมนันยางอะครับ
<laughs>
<laughs>
นี่สีแบบนี้ได้ไหมคะชอบไหม
ชอบไหมลูก
โอเคหรือยัง
โอเคหรือยัง
ไปแกะหนังยางกัน
เดี๋ยวเราไปแกะหนังยางกันลูก ไปตามพี่เขาไปลูก แล้วนี่ก็น้ำเปล่าธรรมดา
ใช่ค่ะ
อ๋อ เจ๊มาดูพี่เขาแกะหนังยางเลยลูก
พี่แกะให้ไหมกลัวโดนใส่เสื้อ
ได้ครับแกะ สูงไปด้วยอ่าง นี่ คือแกะแล้วก็ตาก
ค่ะแล้วก็ก่อนกลับบ้านก็แวะรับค่ะ
โอเค เวลาเราไปก็ซักก่อนไหมครับซักก่อนใส่หรือว่าก็
เดี๋ยวเราจะทำให้เรียบร้อย
อ๋อล้างให้แล้วโอเค
เพราะเดี๋ยวก็อันนี้จุ่มเสร็จก็ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็ไปตัดต่อที่บ้านได้
อ๋อโอเคครับ
แต่ช่วงแรกๆก็จะมีสีตกหน่อยนะคะ
ครับผม เจ๊ เขาเรียกว่าเสื้อทรงอะไรนะครับอันนี้
เป็นเสื้อทรงกะเหรี่ยงค่ะ
เสื้อทรงกะเหรี่ยงโอเคไหมเจ๊ใส่ไปดอยพอดีเลยอ่ะ ดีไหม <laughs> ไปไหนดูผลงานสิลูก เอาสิดูผลงานสิได้ไหมหัวใจไหม โอ้ยได้เป็นหลอดไฟแน่เลย <laughs>
ได้
สวยอยู่นะออสซินสวยนะ
ใจวงกลม ถือค่ะ
นี่อ่ะถือหน่อยถือหน่อย สวยนะป๊าว่าสวยไหมคะ สวยไหมชอบไหม โอเคโอเคเดี๋ยวฝากพี่ตากไว้ก่อน
เดี๋ยวฝากพี่ตากก่อนนะคะ
โอเคขอบคุณนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
มาตอนนี้เราจะไปกันที่ Happy Farm นะครับโอเคไหม มาเลยลงมาเลยจับราวด้วยจับราวด้วยจับมือกัน <laughs> ก็เจ๊จับมือไงลูกเดี๋ยวจะได้ไม่ร่วงเอามาตามป๊าป๊ามาเลย โอเคมาเลย นี่นะครับ Happy Farm นะนี่คือมีป้ายบอก นี่จับได้ไหมเหรอพี่เขาบอกว่าเข้ามาดูได้นะ เข้ามาดูได้แต่ว่าอย่าจับเยอะดีกว่าเพราะว่าพี่ๆเขาไม่ได้คุมนะ นี่แล้วก็เขาบอกว่ามี เอ็ก มีแบบ small มี sheep ด้วย มาแล้วมาดูนะ นี่นะครับอันนี้เป็นควายเผือกนะซึ่งเขาเรียกควายเผือก นี่ควายเผือกนะ ควายเผือกนะ หายากนะลูก หายากนะลูก เพราะว่าควายปกติสีอะไร buffalo actually color is
Black.
yeah color is black but this one is white color อ่าฮะ แต่พวกนี้เขาจะอายุไม่ยืนนะคะลูก เขาจะไม่เหมือนกับควายที่นี่จริงนะ เพราะว่าเขามีข้อบกพร่องทางยีนส์โอเคไหมคะ อ่ะ ดูที่คะนี่มี baby เอาสิเห็นไหม baby buffalo เห็นนะ It has two horns, four legs, you see
Where is baby?
here, right here. นี่ไง ก็นี่ไงลูก ก็สองตัวนี้ไง เนี่ยสองตัวนี้คือ baby เห็นไหม อันนี้ก็คือพ่อเขาเนี่ย
แล้วก็ตัวนี้คืออะไร
นี่นี่ คือหมามีคือหมามีโอเคไหม
เดี๋ยวป้าว่ามันจะ chicken เต็มโต
ไปดูไปดูไปดู เราเปิดเข้าไปดู sheep กัน มี sheep กับ chicken ข้างในไปเร็ว
นี่มานี่ chicken อยู่นี่
มาเร็ว มี sheep กับ chicken ข้างในไปเร็ว
ป๊าป๊าดูตรงเขามันที่ lay the egg.
นี่ yeah lay the egg <laughs> เขาอ่ะเปิดเข้าไปเลย เข้าไปแล้วเข้าไปเลย เข้าไปเลย เข้าไปเลยอ้าวนี่ไง pig เปล่า pig เปล่าเอาสิมาดูสิ นี่
Chicken.
โอ้นี่
ป๊าป๊ามันไม่เหมือนที่เขา
Pig เห็นไหม
มาเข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 า
pig
no baby pig.
ไม่ออกข้างนอกเขาไม่ออกข้างนอก เขาออกข้างนอกได้ไงล่ะลูกเขาอยู่ข้างใน
Baby pig อ่ะ
Baby pig นี่ไงอันนี้ไง
Baby
อันนี้ไก่งวงเนี่ยออสติน turkey
ป๊าป๊า
นี่ไก่งวง
ป๊าป๊า
จ๋า
ตอนเขาเป็น baby เขาก็เป็นสีนี้ถ้าเขาโตเขาก็จะเป็นสีชมพู
เหรอคะ <laughs> มันมีหลายพันนู่นนู่นดู rabbit ออสซี่ดูสิ rabbit So cute เห็นไหมนู่น rabbit
มันมี baby rabbit ด้วย
ไหนลูก
ตรงนู้นนู่น
โอเค
อยู่นู่นนอนอยู่นู่น
โอเค ไก่งวงอันนั้นน่ะพี่ซี่
ปลาเขาก็โดดขึ้นมา
ใช่ลูกโอ้โอ้ปุ๊บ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 ดูดูดูเขามี
ป๊าป๊าดูนี่มาดู
อ่าฮะ sheep จะขึ้นไปดูไหมมานี่มานี่เจ๊ถอยมาก่อนอ่ะขึ้นไปดู chicken ข้างบนไปไหมไปดูไหมอ่ะไปไปไปอ่ะไปเดินเลยเดินเดินขึ้นไปนี่เจ๊ตรงนี้อ่ะเดินขึ้นมาตรงนี้ขึ้นบันไดนี่ลูกขึ้นบันไดนี้ไปไปเลยขึ้นไปเลยไปดู chicken กัน
ป๊าป๊าดูเห็นไหม
Lots of rabbit ไปเลยไปเลย
Chicken.
<laughs> Chicken เห็นไหมลูกเต็มเลยไก่มีไข่ไหมลองดูดิมีไข่ไหม
ป๊า
ไหนมันไม่มีไข่ให้เก็บแล้วเนี่ยจริงๆเขามีตรงนี้นะ นี่ตะกร้าเก็บไข่แต่ว่าตรงเนี้ยไข่ไม่เหลือแล้วลูกโอ้มีอยู่นู่นฟองนึงอ่ะ
ไหน
นู่นข้างในนู่น
พี่ดิน
ข้างในนู่นฟองหนึ่ง
ไหน
ข้างใน
ไหนไม่เห็น
แต่ว่าเขาตอนนี้เขาน่าจะไม่ไข่อ่ะนู่นข้างในเห็นปะเห็นนะตะกร้านู้น โอเคไหม
เขาไม่เก็บแล้ว
ไม่เก็บเราไม่กวนเขาเดี๋ยวเขาจะไม่ไข่ โอ้ เขาเรียก ออสซี่อ่ะ
แต่ก็
เออ
เรียกอตินเลย
เขาเรียกออสซี่ด้วย
ออตินด้วย
ออสตินด้วยอ่ะซี่มาเร็วไปเลยเดี๋ยวเราไปดู
ซี่
sheep กัน ไปดู sheep กัน นี่เขาเรียกว่าไก่งวงนะลูกเห็นปะนี่ นี่เห็นไหม เห็นไหมนี่ไก่งวงอ่ะไป
ป๊าป๊าทำไมป๊าป๊า
ลงมาเดี๋ยวเราเอาเขาลงก่อน
ป๊าป๊า
อ่ะ
Daddy, this one is sheep.
อือฮึ
เขาบอก
เนี่ยดูเขาร้อง
โอ้ยป๊าป๊าเขาก็โดดขึ้นไปได้ไงเนี่ย
อ่าฮะอ่ะป๊าต้องให้เขาลงก่อน ตอนป๊าป๊าเป็นเด็กๆอ่ะที่โรงเรียนป๊าป๊าเขาก็เลี้ยง ไก่งวงมาเลย มาเลยเราจะไปดู sheep กันโอ้ดู sheep นู่นดู sheep นู่น นู่นนู่นนู่น
โอ้ย ทำไมเยอะจังเลย
ไปไปไปเราไปดู sheep กัน มามามาเจ๊มานี่โอ้นี่
Black sheep.
black sheep. I think this is a goat.
Daddy said
Goat.
bear, bear, black sheep. Daddy, he said black sheep.
Goat. Yeah, I think this is a goat.
ผม Daddy, look at ป๊าป๊าดูผมของเขา
ดูขนเขาโอ้หล่อเชียวตัวเนี้ยหล่อไหมดูดิดูผมเขามีสีทองทองด้วยตรงปลายอ่ะเอาซิน
โอ้
อย่ามือยื่นเข้าไปนะคะเราไม่ได้หยิบอาหาร
ป๊าป๊าตัวนี้เป็นพ่อตัวนี้เป็นพ่อ
หล่อมากเลยเนี่ยตัวนี้หล่อมากพระเพิ่งเคยเห็นนะ goat นี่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  baby มี baby ตัวหนึ่งเห็นป่ะตรงนู้นเนี่ย นี
ป๊าป๊าต้องไปบิดตรงนี้ด้วย
่ ใช่นี่นี่นี่ baby หลบอยู่ข้างหลังอ่ะข้างหลังอ่างน้ำนู่น
แค่นี้
ทำไงให้เห็นได้นี่ไง
ป๊าป๊า
โอ้ เห็นไหมเห็นไหมเอาซี่เอาซี่เห็นไหมเอาซี่เห็น baby ไหมนู่น นู่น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  baby อยู่ข้างหลังนู่นเออนู่นน่ะ baby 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 goat
Come on.
baby goat มาทางนี้ this way เอาซิน Guy this way
Oh,
ไป
what is this way?
Okay, we all already survey around the Happy Farm, right?
Wow, look like that. It's not there.
อือฮึ ตัวนี้ก็เป็นสระน้ำไง เดี๋ยวเราจะไปตรงคาเฟ่ตรงนู้นออสติน
จะแวะกินข้าวก่อนไหม
ไปคาเฟ่ก็เดี๋ยวสั่งน้ำแล้วก็จะมี paint กระถางด้วยเอาไหม paint ไหมคะออสซี่ไปไหม ป่ะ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 เดี๋ยวเราเดินไปกัน
ถังคืออะไรคะ